insight NEWS เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight NEWS จุรินทร์ยัน ซัดพาณิชย์คุมราคาสินค้าให้กระทบประชาชนน้อยที่สุด แม้ต้นทุนราคาน้ำมันจะสูงขึ้น ฮึ่มฉวยโอกาสขึ้นราคา โทษหนักคุก 7 ปี ปรับเป็นแสนเมื่อเวลา 11:50 น.วันที่ 6 พฤษภาคม 2565 ที่ทำเนียบรัฐบาล นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ให้สัมภาษณ์ว่ากระทรวงพาณิชย์จะพยายามเข้าไปดูเรื่องราคาสินค้าให้เป็นภาระน้อยที่สุดกับผู้บริโภค ถึงต้นทุนจะสูงขึ้น เพราะราคาน้ำมันและพลังงานที่สูงขึ้นมาก หากมีความจำเป็นที่จะต้องปรับราคาขึ้น ก็จะทำเท่าที่จำเป็นที่จะต้องปรับราคาขึ้น และจะอนุญาตเท่าที่จำเป็นตามต้นทุนที่สูงขึ้นจริงเท่านั้น ขณะเดียวกันจะขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการให้แค่พออยู่ได้ในช่วงสถานการณ์ที่วิกฤตอยู่ในปัจจุบันซึ่งเป็นกันทั้งโลกทั้งหมดเพื่อให้เกิดประโยชน์ร่วมกันทั้ง3ฝ่ายทั้งต้นน้ำซึ่งหมายถึงเกษตรกรผู้ผลิตวัตถุดิบเพื่อให้ราคาพืชผลการเกษตรยังดีอยู่เหมือนเดิมขณะเดียวกันกลางน้ำซึ่งหมายถึงผู้ประกอบการผู้ส่งออกสามารถปรับลดผลกำไรลดลงมาบางส่วนเพียงเพื่อขอให้ธุรกิจเดินหน้าต่อไปได้และไม่หยุดการผลิตของจะได้ไม่ขาดส่วนปลายน้ำซึ่งหมายถึงผู้บริโภคก็จะให้รับภาระที่เพิ่มขึ้นให้น้อยที่สุดให้สอดคล้องกับข้อเท็จจริงให้ได้มากที่สุดโดยใช้วินวินโมเดลสินค้ารายการไหนอย่างไรจะดูเป็นรายกรณีไปไม่ใช่อนุญาตให้ขึ้นราคาทั้งหมดในลักษณะที่ไม่ดูเหตุผลดูเป็นกรณีเป็นรายการดูเป็นแต่ละส่วนไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังจะเปิดเทอมชุดนักเรียนอุปกรณ์การเรียนจะตรึงราคาไว้ซึ่งได้มีข้อสรุปเบื้องต้นแล้วส่วนไหนที่ปรับลดลงมาได้ก็ให้ไปปรับลดลงมาเพื่อเป็นโปรโมชั่นที่จะลดภาระค่าครองชีพโดยในวันที่ 8 พฤษภาคมนี้เวลา 14 นาฬิกาตนจะไปเปิดงานที่ศึกษาพันธ์พาณิชย์ลาดพร้าวเพื่อช่วยลดภาระให้กับผู้ปกครองทั่วประเทศ นายจุรินทร์กล่าวว่ากรมการค้าภายในได้หารือกับผู้ประกอบการในแต่ละหมวดสินค้าแต่ละรายการอยู่ตลอดเวลาตามที่ตนได้มีข้อสั่งการไปให้ใช้วินวินโมเดลเพื่อให้ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำทั้ง3ฝ่ายได้ร่วมมือกันส่วนกรณีที่มีผู้ประกอบการลักลอบขึ้นราคาสินค้าก็ได้ให้พาณิชย์จังหวัดและผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศในฐานะประธานคณะกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคเป็นผู้ดำเนินการ ซึ่งกฎหมายกำหนดไว้แล้วว่าถ้ามีการฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าหรือค้ากำไรเกินควรก็จะมีโทษสูงสุดคือจำคุกไม่เกิน7ปีและปรับ 140,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเพราะฉะนั้นโทษแรงดังนั้นจึงขอฝากผู้ที่คิดจะทำทางพาณิชย์จังหวัดมีทีมงานลงพื้นที่ดูอยู่ตลอดเวลาหากมีปัญหาก็ร้องมาได้ที่สายด่วน 1569 หรือกรณีที่มีการลดปริมาณลงในแพ็กเกจเดิมก็ทำไม่ได้เพราะเท่ากับขึ้นราคานั่นเองถือว่าทำผิด โดยกรมการค้าภายในจะพิจารณาอย่างละเอียดเพราะดูลึกลงไปถึงต้นทุนแท้จริงถ้าจะต้องนำเข้าก็ดูต้นทุนนำเข้าดูเอกสารกำกับราคานำเข้าให้ตรงตามรายละเอียดโดยมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญคอยตรวจสอบ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ